ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้า Shell Advance นะครับผม คือวันนี้มีทริป ทำบุญ กับพี่ใหญ่อีกแล้ว ก่อนจะออกทริปแล้วก็มา ถ่ายของเหลวกันหน่อย น้ำมันเครื่องที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ คือเป็น เจ้า Shell Advance Power นะ ตัวนี้เป็น Power เขาเรียกว่า Shell Advance Power Red เนาะ ขนาด 1 ลิตรนะครับ วันนี้พี่ใหญ่ชวนออกทริป รู้สึกว่าจะอาทิตย์ละครั้งแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลยจัดเจ้า Shell Advance มา 1 กระป๋อง ผมก็ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะดำ น้ำมันเครื่องเก่าตัวนี้ก็ใช้มาประมาณ 2,500 กิโลเนาะ จากคลิปที่แล้วที่ผมใช้เจ้าบางจากนะ บางจากฟิลิโอ สีก็จะออกดำๆหน่อย วันนี้ทริปน่าจะไปอยุธยากันนะครับ จึงเลือกใช้เจ้าเชล เปลี่ยนความหนืดจาก เบอร์ 40 เนาะมาเป็นเบอร์ 50 เป็น 15-50 นะครับ เนื่องจากเราต้องขี่แช่กันยาวๆเนาะ ใช้รอบที่สูงขึ้นต้องเพิ่มเบอร์กันหน่อย ประมาณนี้ เจ้าเชลตัวนี้ก็จะมี คุณสมบัติประมาณนี้นะครับ ปกป้องเครื่องยนต์ภายใต้ความเร็วรอบและแรงบิดที่สูง ด้วยเทคโนโลยีเพียวพัดของเชลเนาะ เทคโนโลยีเฉพาะทางจากเชลให้การปกป้องเครื่องยนต์ได้เต็มที่ ในสภาวะเครื่องยนต์ที่อุณหภูมิสูง ก็คือเป็นตัวที่แบบว่า ใช้ขี่ทางไกลได้ดีอะที่เขาแนะนำมานะครับ โอเค ส่วนข้อมูลลึกๆ เพื่อนๆลองไป search หาดูนะครับ ไว้เปลี่ยนเสร็จผมก็จะออกเดินทางเลย วันนี้บรรยากาศก็จะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะ น่าจะเปียกนะวันนี้ น่าจะยับ โอเค เรามาเติมกันเลย วันนี้ผมจะมาเติมแล้วจะมาขี่ให้ดูนะครับว่าเชลตัวนี้มันจะ ใช้ดีไหม มันจะลื่นไหม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะลื่นเลยแหละ ระดับเชลแล้วเนาะ น่าจะใช้ดี มา ได้เวลาเติมแล้วก็จะออกไปทดสอบกันเลยสำหรับทริปนี้ ถ้ายังไงฝากเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะชุ่มฉ่ำกันน่าดู ดูจากท้องฟ้าละ จัดไปครับ สีน้ำมันเหลืองทองนะ สวยงาม เพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ พูดถึงการถ่ายน้ำมันเครื่อง มันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เรื่องง่ายๆ จิ๊บๆ น้ำมันเครื่องก็ทุกวันนี้หาซื้อง่ายครับ สั่งจากออนไลน์มา ตัวนี้ผมก็ได้มาจาก Shopee นะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เข้าร้านช่างแล้วครับ นอกจากอาการที่มันจะต้องพึ่งช่างจริงๆนะ เล็กๆน้อยๆทำเองครับผม โอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า Shell Advance เดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมตัวออกทริปกันเลย แล้วเจอกันครับผม ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเดินทางกันเลย
เอาละฮะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ กับบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวผมจะไปเจอกับพี่ใหญ่ที่บ้านก่อนเนาะ ก่อนออกเดินทางกันจริงๆจังๆ ที่ลำลูกกาคลอง3วันนี้ผมว่าน่าจะมีเปียกแล้วครับ วันนี้ ยับแน่นอน ไม่เป็นไรครับ ไบเกอร์ไม่ร้อนก็เปียกแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้น้ำมันเครื่องใหม่มาเนาะรู้สึกมันก็ลื่นๆอยู่นะ ดูนิ่มๆขึ้นนะต้องลองขี่แบบยาวๆดูอะอย่างว่าของใหม่ก็ต้องลื่นอยู่แล้วเนาะ <laughs> แล้วก็ขยับเบอร์ด้วย เป็นเบอร์50น่าจะทนความร้อนได้ดีอ่ะ โอเคครับไว้เจอกันที่บ้านพี่ใหญ่อีกทีเนาะจะออกเดินทางกันจริงๆจังๆเลย ครับผม เจอกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนที่จะมุ่งหน้าไปอยุธยาแล้วนะฮะ น้ำมันยังไม่ได้เติมเลยเหลืออยู่ขีดเดียวนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่นำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหาร้านเติมเฮ้ยไม่ใช่ดิ หาปั๊มเติมน้ำมันกันหน่อย คลิปนี้ว่าจะเติมสัก160ไปกลับได้ไหมเนี่ย กรุงเทพอยุธยา ตอนแรกว่าจะเติม200เลยซื้อกาแฟกับขนมปังน้ำเปล่าไปแล้ว <laughs> แล้วก็มีงบกินก๋วยเตี๋ยวกับกาแฟแถวอยุธยาอีกนิดหน่อย มาเที่ยวแบบงบจำกัดนะถ้าไม่จำกัดมันจะไม่ได้ออกทุกอาทิตย์นะครับ <laughs> ไปใกล้ๆไปใกล้ๆครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงครับ ไปไกลไม่ได้ บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ตกแหล่ไม่ตกแหล่หวังว่าอย่าตกเลย อย่างนี้แหละทั้งวัน ไปครับเดินทาง เติมน้ำมันกันก่อน PTT Station 40.10
เออไปก่อนเดี๋ยวกดตังค์ก่อน
เติมน้ำมันกันก่อนครับเอา160พี่95 160นะพี่ครับผม160 บาทได้ 3.9 ลิตร โอเคน้ำมันเก่านิดหน่อยขีดนึงน่าจะไปกลับได้ กรุงเทพอยุธยา น้ำมันก็ขึ้นมาตอนนี้5 ขีด รถก็ค่อนข้างเยอะอยู่ น่าจะมี เป็นวันหยุดด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะวันเข้าพรรษา ไม่รู้ว่าทางรัฐจะให้หยุดหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่นะเมื่อวานก็หยุดวันนี้ก็น่าจะหยุด ยาวไปถึงนู่นมากวันอาทิตย์ วันนี้ถือว่าบรรยากาศดีครับ ชอบบรรยากาศอย่างนี้ ขออย่ามีฝนแล้วกัน พี่ใหญ่นำไปเลยพี่ แซงเลยแซงเลย ไม่อยากเห็นรถคนมีคู่อะพี่ <laughs> โอ้ยมีสาวสกอยซ้อนท้ายด้วย แจ๋วอะ ทรงดีทรงดี ครับเดินทางกันต่อเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวอัปเดตเส้นทางเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้านวนครแล้ว ฮั่นแน่ฮั่นแน่ รถเยอะครับรถเยอะเล่นไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เข้าเส้นบางปะอินแล้วนะครับ ขึ้นสะพานข้ามแยก ถนนโล่งดีแท้ๆ ถนนเส้นนี้น่าซัดมากครับ ทางตรงๆยาวๆจับความเร็วกันกระจายครับเส้นนี้ <laughs>
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
เดี๋ยวเราแซงพี่ใหญ่ ไหม
I never answer to no, man, I still go.
เขาจะดันเรามา ไหม
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
โอ้แม่สาวน้อยตามเราตลอดเลย <laughs> หลงอีกแล้วหลงอีกแล้ว
เรามาพิกัดใหม่นะ
<laughs> เปิดเส้นทางเหรอ
มันดูลำบากมันไม่เหมือนเวอร์ซีสมันตั้งตรงมันมองข้างหน้า
อันนี้เอาดักลงมาอีกไม่ได้เหรอ มันได้ท่าเดียวเหรอ
ไปเท่านี้อ่ะ เกือบหล่นตอนนี้มึงแซงกูไปอ่ะกูแงมองโทรศัพท์อยู่อย่างนี้
<laughs> ไม่แน่นนะ ตรงไปเหรอ
ดูไงมันบอกให้เลี้ยวขวา
อย่างนี้ไง
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราก็ถึงหมายแรกแล้วนะครับ ดูอีลุงตุงนางมากทั้งกระเป๋าทั้งหมวก
ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
อันนี้วัดอะไรพี่
วัดหน้าพระเมรุ
วัดหน้าพระเมรุนะ พระองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนนะครับ
ไปครับเดินทางกันต่อ วัดแรกผ่านไปครับ เดินทางกันต่อครับ ไปวัดที่สอง
ตอนนี้เราก็อยู่วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ คนเยอะมาก
ไปฮะทุกคน สำหรับวัดพนัญเชิงก็เป็นวัดที่2เนาะ เริ่มหิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันสักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว เราใช้ระยะทางมา 94 กิโลเมตรแล้วนะครับ ในทริปนี้ น้ำมันยังครึ่งถังเหมือนเดิม ยังไม่ลดเนาะ ไปหาข้าวกินกันครับทุกคน ในก็ได้มั้ง
ฮะ
ข้างในก็ได้มั้ง ตรงนี้หรือตรงนั้น แล้วแต่ <laughs> เอาเลย ได้หมดเราเดินดูครับ ฝั่งนู้นเนาะตอนนี้เราก็ แวะ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ตามสั่งก็ได้พี่คนไม่เยอะดี
ตามสั่งนะ
ตรงนู้น ตรงนู้นคนเยอะ แวะร้านนี้แหละ อาหารตามสั่งกินอะไรดีอะ กะเพราอ่ะ กะเพรา ข้าวผัดก็ถึงร้านอาหารแล้วนะ เดี๋ยวแวะกินข้าวกันแป๊บหนึ่งครับ ไปฮะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้ว ขอคอมเพลนนิดนึงนะฮะ กับข้าวอย่างช้า แต่ก็อร่อยอยู่ป้าเดินทางกันต่อ นู่นนะ พี่ใหญ่จะพาไปไหนนี่กินกาแฟหรือว่าจะไปวัดกันต่อนะไม่แน่ใจ แดดเริ่มร้อนแล้วครับทุกคน แดดเริ่มออก เริ่มจะร้อนแล้ว ไม่น่าจะตกแล้วนะฝนถ้าบรรยากาศอย่างนี้ ไปฮะ หากาแฟกินกัน ยาวไปลูกพี่ยาวไป เที่ยวนี้ไม่หลงแล้วนะ
ไม่หลงไม่หลง
<laughs> ตรงอย่างเดียว
นี่วัดแม่นางปื้มอ่ะ
อ๋อ เข้าวัดก่อนเหรอ ไปไป ตอนนี้เราอยู่วัดแม่นางปื้มนะฮะ
แกงเอาอะไรครับกาแฟเย็นหวานน้อย
ครับ
แก้วหนึ่ง
กาแฟเย็นหวานน้อย สรุปเราไม่ได้ไปร้านกาแฟนะ
นี่ไงร้านกาแฟ
อ๋อ อันนี้ก็ร้านกาแฟใช่ไหม
จะไปร้านกาแฟไหน
<laughs>
จะไปกินกาแฟขวดละ100 กว่าเหรอ
เออ
ไม่ดีมั้ง
แล้วเลขอะไรดีคะ
ครับ ยังไม่มีเลขในใจเลยครับผม
ยังไม่มีเลขในใจต้องถือว่าเสี่ยงดวงเลย
<laughs>
ถ้าไม่มีเลขในใจต้องเสี่ยงดวงเลย ถ้าดูเฉยๆหนูไม่ถูกรางวัลนะลูกแต่ถ้าหนูซื้อหนูถูกรางวัล
ครับ
เอากาแฟเย็น
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดแม่นางปลื้มนะครับ เดี๋ยวพาเข้ามาดูมาชมบรรยากาศข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดแม่นางปลื้มนะครับ จะพาเดินมาดูข้างหลัง กับบรรยากาศ ร่มรื่นร่มรื่นหน่อยนะ
อันนี้ ต้นโพนะ
เอา
อายุ 8,000 กว่าปีครับผม
มากับไกด์ครับ อันนี้ของจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เล่นมุกอีกแล้ว โอ้
เห็นไหม
อันนี้จะเป็นโบสถ์ ไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรเจดีย์ฮะ
เจดีย์เก่า
เจดีย์เก่า อันนี้จะด้านหลังโบสถ์นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่ พามาดูเจดีย์นะครับ บรรยากาศด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ ไปหมายที่ 4 กันต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ แดดร้อนมาก
ตรงนี้ไม่มีวี่แววว่าจะมีฝนนะครับ
ดูดิ ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตก
โอ้ มีแต่วี่แววก็จะร้อนขึ้นตลอดครับผม
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ไปกันเลย ไป
เดี๋ยวผมเขา
นี่ก็จะเป็นสะพานนะฮะ สะพานข้ามคลอง เพื่อจะเข้าไปยังโบสถ์วันนี้คนค่อนข้างเยอะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์ที่ผู้คนมาสักการะนะครับ ส่วนนี้ เป็นเจดีย์ เราจะขึ้นไปไหม
ไหวไหมล่ะ
พี่ไหวหรือเปล่า มันก็ไม่ร้อนหรอก อยู่ในร่มอยู่ เอาปื๊ด
ทำบุญเลย
เก็บตังค์ได้
ทำบุญตั้งไปบริจาคงด
เดี๋ยวกลับมาค่อยบริจาค เก็บตังค์ได้40 บาท เดี๋ยวไว้ทำบุญนะ ข้างบนคนเยอะ
เยอะจริง
ขอไม่ขึ้นแล้วกันนะฮะ แออัด
ข้างบนคนเยอะ
คนเยอะมาก ขอไม่ขึ้นแล้วกัน อยู่ข้างล่างแล้วกันไม่ขึ้นนะ <laughs> พี่ใหญ่เปลี่ยนใจขึ้นแล้ว ขึ้นก็ขึ้น ตรงนี้จะเป็นข้างบนนะฮะ ทางนี้จะเป็นวิวด้านบน แดดอย่างร้อนนะฮะ ร้อนจริง โอเคครับทุกคน ก็สำหรับทริปนี้ก็ขอจบลงที่วัดใหญ่ ชัยมงคลนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วกับพี่ใหญ่ สองลำ ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่า น่าจะบ่าย 3 ครึ่งแล้วแหละ ระยะทางที่เราใช้มาวันนี้ก็108 กิโลนะ ที่วนๆกันอยู่ใน อยุธยาเนี่ยตั้งแต่ออกจากบ้านมา108กิโลแล้ว ขากลับอีกประมาณสัก 60-70 โล ตีเฉลี่ยวันนี้ก็เกือบ200 โลนะครับ น้ำมันที่ผมเติมมา160 บาทก็ยังเหลือครึ่งถังอยู่นะ ยังไม่หมดนะครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะ ขากลับก็น่าจะลงมาบ้างน่าจะเหลืออยู่ขีดเดียวนะ160ไปกลับได้ก็โอเคทริปนี้ แล้วก็สำหรับน้ำมันเครื่องที่ผมใช้วันนี้ผ่านเลยครับ ลื่นมาก เอาจริงๆด้วยบรรยากาศที่ร้อนๆอย่างนี้ด้วย โอ้โห เกียร์นิ่มๆเลยครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่า <laughs> ต้องรอดูพี่ใหญ่ว่าจะคึกหรือเปล่า ช่วงนี้คึกทุกอาทิตย์เลยอะเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีทริปทะเลนะ อ่ะ ไปละ ว่าจะไปไม่ไปสักที โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ